ประกาศแต่งกลางไลฟ์สด แฟนๆเฮลั่นยินดีกับบอยแอน เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากที่ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของบอยศิริชัย แอนอรดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะสำหรับแฟนๆหมอลำลูกทุ่งคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคู่จิ้นหมอลำที่เลื่อนสถานะมาเป็นคู่จริง แอนอรดี กับบอยศิริชัย โดยก่อนหน้านี้แฟนๆจิ้นและลุ้นหนักมาก ซึ่งฝ่ายชายก็ไม่ทำให้กองเชียร์ต้องผิดหวังเซอร์ไพรส์ขอฝ่ายหญิงเป็นแฟนระหว่างขึ้นโชว์บนเวทีหมอลำด้วยกัน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆได้ฟินกันหนักกว่าเก่า หลังผู้ใช้ ติ๊กต็อก ได้ออกมาโพสต์คลิป ในช่วงที่แอนอรดีกับบอยศิริชัยไลฟ์สดแจ้งข่าวดีระบุว่าบอสกับซอพูดแล้ว ปี หกเจ็ด แต่งงานแน่นอน งานนี้งานใหญ่แฟนคลับทุกคนต้องไปร่วมเป็นข่าวดีแต่เช้าเลยจ้าเรียกได้ว่างานนี้แฟนคลับหมอลำต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ดูจนจบไลฟ์เช้านี้ใจฟูมากๆ ตื่นเต้นรอเลยค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องสวยหล่อที่สุดในสามโลกเลยค่ะ รอคืนกันจ้าจะได้ไปเจอกันวันนั้นดีใจจังเลย ดีใจแฮงจ้าที่น้องทั้งสองจะแต่งกัน